ยามุเลสกยานังนันทิวัฒ
คล้องคล้องระฆังตีครับคล้องคล้องระฆังตีเรื่อยๆ
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุ คะเลอปราชิตปัลลังเก
นิมนต์ทุกรูปครับสวดชัยมงคลคาถาดังๆเลย
สีเสป
เทวดาจะได้ยินเทวดาแสดงความยินดีด้วย
ทาวิปุ คะเล อภิเสเกสัมภพุทธานัง ปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสิขโนสุโมโหโต ทางพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโน
จากนี้ไปก็ ท้าวเวสสุวรรณก็จะมองเห็นเรานะครับ หลังจากเปิดเนตรหรือเปิดตาแล้วท่านจะมองเห็น
ปณิทิเต
เปิดหูแล้วท่านก็จะได้ยิน
ป ทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตา
เปิดปากท่านก็จะพูดได้ เป็นบารมีอย่างสูงส่งที่หลวงปู่ให้ความเมตตามาวันนี้
ป ทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโน ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาง คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตัง ขลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทัง จาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวา พันตเถปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานัง โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปรา ปัลลังเกสีเสปทาวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปะโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต ทางพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา